ททท.พังงาชวนโหวตสนามฟุตบอลลอยน้ำเกาะปันหยีเป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter ให้ติดหนึ่งใน ยี่สิบห้า แหล่งท่องเที่ยวทั่วไทย นายอุทิศลิ่มสกุล ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงากล่าวว่าตามที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนทุกท่านร่วมโหวตแหล่งท่องเที่ยวทั่วไทยกับแคมเปญ Unseen New Chapter ปักหมุดมุมใหม่เปิดไทยมุมต่างมาร่วมกันคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวจาก เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย โดยคนไทยจะมีส่วนร่วมเลือกแหล่งท่องเที่ยวที่ชอบ จังหวัดที่ใช่ จำนวน ยี่สิบ แหล่ง ที่จะกลายเป็นการเดินทางบทใหม่ของเมืองไทย ในพื้นที่จังหวัดพังงามีแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter ที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัส นั่นก็คือ สนามฟุตบอลลอยน้ำเกาะปันหยี เล่นลูกบอลสนามโฟร์ต้องโดดเก็บลูกบอลน้ำเลแห่งเดียวในประเทศไทย และหนึ่งในสนามที่มีความสวยงามของทิวทัศน์ที่สุดของโลก เป็นสนามลอยอยู่กลางทะเล โอบล้อมไปด้วยขุนเขา จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและตกสุดปัง และมีอีกมุมใหม่ที่ไม่เหมือนใคร คือ กติกาการเล่นฟุตบอลบนสนามฟุตบอลลอยน้ำ ถูกกำหนดว่าหากใครเตะฟุตบอลลงน้ำต้องกระโดดลงไปเก็บขึ้นมา สร้างบรรยากาศความสุขและสนุกสนานเป็นอย่างมาก ทางททท.พังงาจึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกิจกรรมโหวตสนามฟุตบอลลอยน้ำเกาะปันหยีจังหวัดพังงา เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter ปักหมุดมุมใหม่ เปิดไทยมุมต่าง จาก เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย โดยจะมีการเปิดให้โหวตตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด มิถุนายน ทางออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช อันซีนนิวแชปเตอร์ และลุ้นรับรางวัลมากมาย ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ททท.สำนักงานพังงา โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง สอง หรือ Facebook ททท.สำนักงานพังงา หรือ ไลน์ แอท Unseen New Chapters ภาสุรัตน์เจียมสายใจ สวทตะกั่วป่า รายงาน